ว้าว 4,500 เลยเหรอ ฮัลโหลทุกคน คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเบ็ดโพไซดอน ตรีศูลเทพเจ้าแห่งท้องทะเลกันค่ะ จากความเดิมคลิปรีวิวเบ็ดทั้งหมดของเรานะคะ ได้อธิบายถึง Passive Ability โดยรวมของเขานะคะว่ามีโอกาส 25% ในการเพิ่มเงิน 75% ของปลาที่เราตกได้ พร้อมกับโอกาส 5% ที่ยังใช้งานไม่ได้ในการเจอผีแห่งเทพเจ้านะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วทุกคนเห็นไหม Ghost Ability นะคะ เขาได้ทำการเพิ่มเข้ามาแล้วทุกคน ซึ่งเราจะมาพูดถึง stat ณตอนนี้กันนะคะทุกคน ความเร็วดึงปลา 50 โชค 165 บาร์ควบคุม 0.2 ยืดหยุ่น 40 และรับน้ำหนักสูงสุดได้ประมาณ 100,000 กิโลกรัม ปกติตัวเบ็ดเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะทุกคน อันนี้เราสุ่ม skin มาก็จะเป็นสีน้ำเงินออกเขียวๆหน่อย สวยดีนะคะ คือว่าเบ็ดโพไซดอนเนี่ยเขาจะเป็นเบ็ดที่มีเอกลักษณ์ตรงที่ passive ติดตัวเขาเลยก็คือ อย่างที่บอกนะคะ 25% ในการเพิ่มเงิน 75% ของปลาที่เราตกได้ เราสามารถเช็คได้ว่าถ้าเวลาตกมันจะมีเสียงเหรียญหรือเหมือนเสียงเวลาเราเขย่าเงินในกระเป๋าอะค่ะทุกคน แปลว่าเราจะตกตัวนี้ได้พร้อมกับเงิน และเงินก็จะบวกขึ้นมาตรงมุมนี้ นี่เลยนะคะ เราก็ได้มา 57 เหรียญนะ เหมือนรอบนี้ก็จะได้อีกนะคะ ประมาณ 98 เหรียญ คิดว่าถ้าจับได้ตัวใหญ่ขึ้นก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน นี่ไงเราเจอแล้วนะคะ ผีโพไซดอนกับเงินอีก 638 คือว่าโพไซดอน Ghost นะคะ เราจะมีโอกาสเจอเขาแค่ 5% นะทุกคน ซึ่งพี่ผีแกเนี่ยจะช่วยเพิ่มน้ำหนักของปลาขึ้น 75 ถึง 150% เลยทีเดียวนะทุกคน แล้วก็จะทำให้เกิด mutation King's Blessing ขึ้นมานะคะ ให้กับปลาตัวเมื่อกี้ที่เราจับได้นั่นเอง เวลาที่ติด mutation นี้ รูปลักษณ์ของปลาเขาจะไม่เปลี่ยนใด ๆ เลยนะทุกคน สภาพปกติเลย และจะขายปลาได้ในราคา 1.5 เท่านะคะ mutation ของ King Blessing เนี่ยเขาจะเหมือน Atlantean เลยทุกคน ที่ตกได้จากเบ็ด Trident เท่านั้น ใช่ mutation ตัวนี้ก็สามารถตกได้จากเบ็ดโพไซดอนเท่านั้นเหมือนกันทุกคน เอ้ย แล้วคนนี้เขาตกได้เมกาโลดอนนะคะยาเดี๋ยวเราไปตกฉลามขาวกันดีกว่าทุกคน นี่ผีมาช่วยเราอีกแล้วนะคะ โอเคไปตกเมกาโลดอนอีกรอบกัน โอ้ ตัวนี้ได้ 900 เลยเอาจริงนะทุกคนผีติดบ่อยอยู่นะคะ ระหว่างที่เราตกปลาพี่คนนี้เขาก็ได้เมกาโลดอนอีกแล้วทุกคน ทุกทีเวลาเราตกได้ใช่ไหม เราก็จะเห็นแต่มุมคนที่ตกได้เป็น cutscene ใช่ปะตอนนี้คือเราเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 นะคะ ที่จะมองดู โอเคทุกคนตอนนี้เราจะใช้เบ็ดโพไซดอนมาลองตกในบ่อคราเคนดูนะคะ โอ้ อยู่ในที่มืดก็สวยอยู่นะ สวยในที่มืด อุ๊ยเสียงเงิน โอ้โห รอบนี้ได้ 4,500 เลยทุกคน เอาเรื่องนะคะ เชื่อไหมถ้าเราเอาไปหาจุดตกปลาแหล่งที่มีปลาแพงๆเนี่ย ไม่แน่นะเบ็ดโพไซดอนอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถใช้ฟาร์มเงินได้ทุกคน ต้องลอง เอาล่ะ คลิปนี้ทุกคนคิดยังไงกับเบ็ดโพไซดอนบ้างคะ จาก passive ที่ทั้งเพิ่มเงิน ทั้งเพิ่มน้ำหนักจากผี ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน หรือว่าใครลองเล่นมาแล้วนะคะ สามารถแชร์แนวการเล่นไว้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราขอลาไปก่อนนะคะ จะลองเอาไปตกวาฬออก้าสักหน่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด sub ให้กันด้วยนะ สวัสดีค่ะ